สวัสดีทุกท่าน ไป ไปยามกับดักปลาแต่เช้านะครับ หลงก็จะไปเหรอ พยายามดักปลาก่อนทุกท่าน ไม่รู้สองตายายยามหรือยัง เมื่อคืนก็ฝนตกนะทุกท่าน ฝนตกเย็นสบายเลย มาแต่แซงกี่เหรอ ปลายามดักปลา อากาศเย็นสบายสดชื่นนะพี่น้องเอ้ย ดูเหมือนวันนี้ฝนจะตกตลอดนะทั้งวันแล้ว ดูครึ้มๆยังไงไม่รู้ทุกท่าน ข้าวเริ่มสุกกันหมดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ นาข้าวของพี่สาวเริ่มสุกแล้ว มาลุ้นกันว่าจะได้ปลาหรือเปล่าเช้านี้ เอาอุปกรณ์ใส่ปลาคุถังกะละมังซ้อน เมื่อวานทำทำอุปกรณ์จับปลานะท่าน อ่าทำที่ดักปลาเมื่อวานนี่ มาลุ้นกันวันนี้ว่าจะได้ปลาเยอะไหม ภาวนา ขอให้ได้เยอะๆ ตั้งแต่เอารถ ไปซ่อมที่ร้านเพื่อนของคนบ้าเห็ดนี่ ดีนะท่านรถเสียงไม่ดังเหมือนเดิมนะ รถมันดีขึ้นนะ เราก็ได้ปลามาแล้วนะท่านนี่ ได้ปลามาแล้วมาดูลุงแหม่มนะ ใส่เบ็ด คืออยู่บ่โอ้ ปลาดุกบ่โอ้ มาถึงก็มาเลย โอ้ผมได้ปลาดุกนะท่าน โอ้อยู่ตรงนี้ขาดแล้วเนาะ
เออ
เออ
ขาดลมด้วยหาย
โอ้ตรงนี้นี่ มานอยู่ได้ทุกท่าน
บึ้นไปนะ
มาเบิน ชาวบ้านก็เอามาใส่เบ็ดพี่น้องเอ้ย ใส่เบ็ดตรงฝายใหม่ พอได้แก้อยู่ โอ้ตรงนี้นี่ขาดแล้วเนาะ บอยู่
โอ้ยทำอะไรอัดไม่มีเลยอัดไปยืนโนเลยอัด
ชั่วคราว
เออล่ะ เลยพูดเลยนะนี่ แล้วแต่จะจะพูด
อ่า ใส่เบ็ดกี่ตัวแล้วนี่
สามตัว
ปลาดุกบ่ โอ้ตัวนี้คือจมลงไปสินี่
จมเลยเกี่ยวเลย เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว เฮ้ย
โอ้ ปลายังอยู่เนี่ยนะ มันปลาดุกบ่
เกี่ยวยังเกี่ยว
เฮ้ยโอ้
ยิบเลยนี่
มามีปลาอยู่ด้วยนะ
ตามไปไหน
เบิ่งพี่น้องเอ้ยใส่เบ็ด พอได้แก้อยู่ อ่าเป็นตะใส่อยู่ได้เบ็ดนี่เอาอิหยังเฮ็ดเหยื่อนี่
เขียดน้อย
เขียดน้อย เออ
จู บุญกัน
มันไปแล้วบ่
เออวิ่งเลยตีวุ่น
โอ้เอาแต่ปลานะสันนะ ดึงเอาแต่ปลา ปลามันติดคาอยู่นี่นั่นพี่น้องเอ้ย โอ้
โอ้ยปกระเบิดไประเบิด
โอ้มันใส่เบ็ดพี่น้องเอ้ย
อืม มันเป็นเลย
มันคามันคาหากไม้พี่น้อง อ่าติดรากไม้ เออมาใส่เอาเจาะวงลามไหลนี่ได้ปลาเสยพี่น้องเอ้ย ใครอยากใส่เบ็ดนี่มาเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ปลาหลายอยู่แถวนี้เพิ่นเพิ่งสิยามได้ประมาณสามหลังได้สามตัว โอ้นะ มานประมาณนั้นผมบ่ฮะ
นี่
โอ้ปลาดุกบ่ โอ้ปลาเชื่อมปลาโตใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
เชื่อม
ปลาโต
นะ
เกือบทุกหลางเลยตัวนี้ โอ้
เออมันนี่นะอาย
เนี่ยดักกุ้งบ่ได้คือทิมอยู่
ดักกุ้งบัวนี่นะ ดักกุ้ง
<laughs> มันเป็นจังได คือใส่แล้วทิมเลยบ่ โอ้เพิ่งใส่นึกว่าทิมไว้จะโดนแล้ว กุ้งก็ใส่ปลาก็ได้ โอ้หากินหลายทางตัวนี้ ว่าอยู่คือเอากระสอบมา
ลูหัวหัน
มีบอกกุ้ง
อามีละไม่นี่
กุ้งไม่มี โอ้ใส่ทั้งเบ็ดใส่ทั้งกุ้ง แต่ว่ากุ้งบ่คือเนาะ
บุคือบุคือ
โอ้แต่ว่าปลานี่คืออยู่
นี่ มาโต
โอ้ได้อยู่นะ พอได้แก้อยู่
โจโล
เอาเขียดน้อยมาแต่ไสบัดนี้เขียดน้อยนี่
การนู้นก็คือ
การเอา โอ้เพิ่นเอาเขียดน้อย มาใส่เบ็ด
แต่สมมติมันจะจะลืม คุยบุญคิดแน่
กว่าไว้ง่ายกว่ากว่าสิได้ เขียดน้อยนี่ก็ต้อง ไปบักก้านเขียดน้อยซะก่อน
สองทุ่มสามทุ่ม
โอ้มาใส่ตอนสองสามทุ่มเลยบ่
เพื่อให้จัดเขียดหน่อยดิ
พอโท มาใส่เบ็ดตอนสองสามทุ่ม โอ้เพิ่นก็มานอยู่ได้ใส่เขียดน้อยนี่เนาะ อันนี้ฝายใหม่เพิ่นยังบ่ทันได้เฮ็ดแล้วได้พี่น้องเอ้ย เอ้ย คาดว่าหลังจาก หมดหน้าฝนเพิ่นคือสิมาเฮ็ดต่ออยู่ดอก โอ้ ปลาหลายตัวอยู่นี่เนาะ
กิน
ขอแค่มีเหยื่อเนาะ เขียดน้อย เอาเขียดน้อยเฮ็ดเหยื่อนี่ได้พี่น้องเอ้ยมานอยู่ โอ้แสดงว่าปลาหลายแล้วแถวนี้ อ่ะเราก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ่นก่อนพี่น้องเอ้ย น้ำหลายอยู่บ่ นี่ลุงแมมน้องท่าน โอ้น้ำเต็ม นี่ฝายชะลอน้ำเขาเฮ็ดแบบนี้เลยสมือนี่พี่น้องเอ้ย นี่คือฝายชะลอน้ำ เออ นี่ ตรงนี้นี่น่าจะเป็นน้ำวนนะท่าน ตรงนี้นะ น้ำวน ถ้าใส่เบ็ดตรงนี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่านี่ ฮะโอเคทุกท่านได้ปลาอยู่ นะเพื่อนก็หมานอยู่ ส่วนเราก็พอได้อยู่ได้บ่หลาย โอ้เขาจะทำเป็นถนนไหมเนาะแถวนี้นี่ ในอนาคต อ่าบรรยากาศหาอยู่หากินตามทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย อาจจะตกอยู่นี่ ฝนอาจจะมาอยู่ วันนี้อาจจะตกอยู่บางช่วงละ
เนี่ยอีกละ
เออ ชาวบ้านก็เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ย คุณยายขายหอย ฝากธนาคารโอ้ เอาแต่เช้าเลยว่าคุณยาย โอ้โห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  คุณยายเอาแต่เช้าเลยทุกท่าน เอาแล้ว อาโท เอาแล้วกางอุปกรณ์มาแล้ว โอ้โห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 เอาแต่เช้าเลย
พูดแบบนี้เหรอ
ไม่ได้
นั่นนั่นแหละ
ได้ไม่พอปิ้ง โอ้เอาแล้ว เออเอาแล้วบัดนี้ คุณยายเตรียมอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ เตรียมยกยอ โอ้ เอาแต่เช้าพี่น้องเอ้ย
เอาวะ จะได้
มันไปไหน ฮะ มันถือทางบ่
โอ้ไม่จะได้
เออ เอาอย่างไรเอาเหยียบส่วนนั้นไว้เออ งัดส่วนนี้เข้าไป เออ
อืม
โอ้โอ้ไปแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ไปแล้ว
เออย่างแบบ บ่ใส่เกิบลงไป
จะเกือบได้มื่นอาย
เออ มันเก่งลงไปได้นี่เลยเฮ็ดจังได๋บ่มีไผเห็นได้นี่ยาย
เอาไปแม่แค่สาม
<laughs> โอ้ปลาโน่นนะโอ้ปลาขึ้นแล้ว อ่ะเดี๋ยวเบิ่งใหญ่เพิ่นยกสักก่อน คืออยู่บ่ ยกยอ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย อ่า เออไป เออคืออยู่บ่เนาะบัดนี้ ไปแล้ว เออติดต้นไม้ เออแงบลงไป โอ้ลึกเลย เอาแล้วพี่น้องเอ้ย ยกยอหาอยู่หากินแล้ว อืม โอ้วางปุ๊บเอาขึ้นเลย โอ้ เอาขึ้นปุ๊บได้ปลาเลยห่วย มันแม่นบ่มันไหวปานนั่นผลบ่ปลากันได้ โอ้โห ได้ปลาสามตัวสี่ตัว นั่นน่ะ โอ้แสดงว่าปลาหลายพี่น้องเอ้ย สี่ตัว <laughs> วางลงปุ๊บได้ปั๊บ บาดโถ อ่ะปลาหลายขนาดเลย ได้สี่ตัว ได้ปลาขาวพี่น้องเอ้ยหมานมากเลย ฮะ อ่ะฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ